เปิดผลงานละครทั้งหมดของพระเอกช่องเจ็ดเมฆจุติ หรือพระเอกจากละครเรื่องธิดาวานร ละครเย็นสุดฮิตที่ on air อยู่ตอนนี้ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราจะมาเปิดผลงานของเมฆจุติ ตามคำขอของแฟนๆเลย มีคนพิมพ์เข้ามานะคะว่าขอให้เราเนี่ยเปิดผลงานของเมฆจุติ พระเอกธิดาวานร คลิปนี้เราก็มาจัดให้แล้ว ซึ่งผลงานส่วนใหญ่ของเมฆจุติ ก็จะเป็นพระเอกละครเย็น แล้วก็ละครหลังข่าวก็มักจะเป็นพระเอกรองนะคะทุกคน ก็มีหลายเรื่องอยู่ และแต่ละเรื่องประกบคู่กับนางเอกคนไหนบ้าง ก็ไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรก ก็คือละครเรื่องพาวนะคะ เรื่องนี้เป็นผลงานที่เมฆเนี่ยเล่นเต็มตัวเรื่องแรกเลย เป็นน้องชายของนางเอกนะคะ ผลงานเรื่องต่อมาเป็นพระเอกรองนะคะ ประกบคู่กับพิมพิมประภา ในละครเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจ ผลงานเรื่องต่อมาก็เป็นพระเอกรองเหมือนกัน ในละครเรื่องกาลครั้งหนึ่งในหัวใจ เรื่องนี้ประกบคู่กับน้ำหวานกันนาพร ผลงานเรื่องต่อมาได้เป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในละครเย็น เรื่องมือปืนพ่อลูกติด ประกบคู่กับโซฟี่อักษรศิริ เรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าแม่สื่อปากร้ายผู้ชายรสจัด เรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีคู่นะคะ เรื่องต่อมาเป็นพระเอกละครเย็น ในละครเรื่องปีศาจหรรษา เรื่องนี้ประกบคู่กับชิงชิง เรื่องต่อมาเป็นพระเอกรองละครหลังข่าวนะคะ ในละครเรื่องไฟหิมะ เรื่องนี้ประกบคู่กับคณะรินยารัตน์ เรื่องต่อมาเป็นละครซิทคอมตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ เรื่องนี้ประกบคู่กับตังเมเมทาวี ชื่อเรื่องว่ารักนี้บุญรักษา เรื่องต่อมาเป็นพระเอกรองละครหลังข่าวในละครเรื่องสุภาพบุรุษชาวดิน เรื่องนี้ประกบคู่กับลิเบียณัฐรินทร์และผลงานเรื่องล่าสุดที่ on air อยู่ตอนนี้ก็คือละครเย็น เรื่องธิดาวานร ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ ปิ่นชรินพร ผลงานเรื่องใหม่ที่ยังไม่ได้ on air ก็คือละครหลังข่าวเรื่องบ่วงวิมาลา เป็นพระเอกรอง ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่ นีต้านิคิต้า และอีกเรื่องหนึ่งก็ยังไม่ได้ on air เหมือนกัน เป็นละครซิทคอมตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าพ่อตามือปราบเฮี้ยน ประกบคู่กับจาด้าอินโตเล่ ส่วนผลงานที่ไม่ได้ on air ทางทีวี แต่ on air ทางแอปพลิเคชันของช่องก็คือบักกะบูทีวี ชื่อเรื่องว่าร้านยารักษารัก ส่วนผลงานรับเชิญก็มีทั้งหมดสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือละครเรื่องยมบาลเจ้าขา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งลูกผู้ชายพันธุ์ดี และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของพระเอกหนุ่มเมฆจุตินะคะ ขาดเรื่องไหนไปขออภัยด้วย อยากให้เราไปทำคลิปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหนอีก พิมพ์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลแล้วจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วก็อย่าลืมติดตามชมละครเรื่องธิดาวานรด้วยนะคะ เป็นผลงานล่าสุดของพระเอกหนุ่มเมฆจุติ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย